สวัสดีค่ะเด็กๆก็เจอครูเนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเนก็จะมาเฉลยนะคะในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เรื่องคำบุพบทนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะว่า แบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลูกมาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ลูกว่าคำบุพบทเนี่ยนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ บุพบทในภาษาไทยนะคะ จะประกอบไปด้วย 7 อย่างถูกต้องไหมคะลูกจะมีบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ใช่ไหมคะก็จะมีพวกคำว่าบนในใกล้ไกลใต้นอกที่ตรงเหนือข้างริมหรือคำว่าณนั่นเองนะคะ ส่วนบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะ ก็จะมีคำว่าของแห่งในนะคะบุพบทบอกผู้รับนะคะ คือคำว่าแก่กับแด่ ต้องทวนคำว่าแก่กับแด่นิดนึง แก่กับแด่นะคะ จะตามด้วยฐานะแบบไหน แก่จะตามด้วยฐานะที่เป็นยังไงคะต่ำกว่าถูกต้องไหมคะ แล้วก็แด่จะตามด้วยฐานะที่เป็นยังไงคะ สูงกว่านั่นเองถูกต้องนะคะนักเรียนค่ะต่อมานะคะ บุพบทบอกความมุ่งหมายนะคะ บอกความมุ่งหมายจะมีคำว่าเพื่อ หรือว่าคำว่าสำหรับนั่นเองนะคะ บอกจุดหมายนั่นเองว่าจะทำอะไรนะคะ ต่อมาค่ะบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีคำว่ากับจากต่อด้วยโดยระหว่างนะคะ บุพบทบอกเวลานะคะ ก็จะมีคำว่าเมื่อกระทั่งตั้งแต่จนตอนพวกนี้นะคะคำบุพบทเหล่านี้นะคะ มักจะตามหลังด้วยเวลานะคะ มักจะมีคำว่าเช้าสายบ่ายเย็น วันนี้พรุ่งนี้มะรืนเมื่อวาน พวกนี้นะคะ จะปรากฏอยู่ในรูปประโยคนะคะ นักเรียนนะคะ สังเกตให้ดีนะ ต่อไปค่ะบุพบทบอกสาเหตุนะคะ ก็มักจะมีคำว่าเพราะนะคะ เป็นตัวเชื่อมประโยคอยู่นะคะลูกนะ ต่อมานะคะลูกเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะแบบฝึกหัดนะจ๊ะมาดูค่ะในส่วนของแบบฝึกหัดหน่วย ข้อที่1นะคะลูกนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกประโยคนะคะ ไปเขียนให้ตรงกับภาพแล้วสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ5คะแนนนะคะข้อนี้นะ นี่จากภาพแรกนะคะ นักเรียนเห็นไหมลูกว่าภาพเกี่ยวกับอะไรคะ แน่นอนเลยนะคะ จะต้องเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับอะไรนะคะคิดดูสิลูก ยังไงลูกเฉลยว่าอะไรคะรูปแรกต้องเกี่ยวข้องกับอะไรคะ จะมีพลายงามถูกขุนช้างลวงไปเข้าป่าไปในป่าใช่ไหมคะมีนางพิมพ์พิลาไลยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้การดื่มนมมีประโยชน์สำหรับพวกเราหรือว่าคุณพ่อทำงานหนักเพื่อลูกตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะคุณพ่อทำงานหนักเพื่อลูกนักเรียนเตรียมสีที่นักเรียนชอบไปด้วยนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำสีนะคะมาวงกลมคำที่เป็นคำบุพบทในข้อนี้คำบุพบทคือคำว่าอะไรนั่นเอง เพื่อถูกต้องค่ะวงกลมเหมือนครูเลยนะคะนี่เห็นไหมจะสวยไหมเลือกสีได้หลากหลายสีเลยนะคะต่อไปค่ะภาพต่อไปนะคะเป็นภาพของใครเนี่ยขุนช้างฉะนั้นต้องตอบอะไรคะ พลายงามถูกขุนช้างลวงเข้าไปในป่าคำไหนคะลูกที่เป็นคำบุพบทคำว่าในนะคะถูกต้องค่ะคำว่าในนะคะเป็นการบ่งบอกสถานที่ถูกต้องไหมลูกต่อไปค่ะรูปที่3มีผู้หญิงนั่งใต้ต้นไม้ต้องตอบอะไรลูก นางพิมพิลาไลยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม ถูกต้องค่ะฉะนั้นคำบุพบทในคำนี้คือคำว่าอะไรคะ ใต้เห็นไหมคะใต้นะคะเป็นการบอกสถานที่นั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะลูกนะคะมีอะไรคะเนี่ยมีเด็ก2คนแล้วก็มีอะไรลูกทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งฉันตอบข้อไหนเอ่ยถูกต้องการดื่มนมมีประโยชน์สำหรับพวกเรานะคะคำไหนลูกที่เป็นคำบุพบทคือคำว่า สำหรับถูกต้องค่ะวงกลมเห็นไหมสวยไหมสวยนะคะนักเรียนซึ่งเขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะทราบหรือไม่ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยคเนี่ยนะคะหรือว่าคำที่เรียนวงกลมเมื่อกี้นะคะเป็นคำชนิดใดเรากำลังเรียนคำชนิดใดคะนักเรียนโอเคเราเรียนคำบุพบทนะคะนักเรียนก็เติมไปเลยนะเขียนให้ถูกต้องนะคะบุพบทนะจ๊ะต่อไปค่ะแบบฝึกหัดถัดมาค่ะลูกนะคะแบบฝึกหัดถัดมานะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำบุพบทต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องและให้ได้ความหมายนะคะมีคำว่าโดยต่อตามริมและคำว่าสู่นะคะวิธีการง่ายๆถ้าเจอข้อสอบแบบนี้นะคะนักเรียนวิธีการง่ายๆนักเรียนลองเอาคำเนี่ยมาเติมลงในแต่ละข้อนะคะลูกว่ามันตรงกับข้อไหนนะคะให้นักเรียนเติมแต่ละข้อนะคะยกตัวอย่างนะคะข้อที่ 1.1 พ่อแม่และคุณครูเป็นผู้มีพระคุณจุดๆเรา ฉะนั้นวิธีการทำนักเรียนลองทำแบบนี้ลูกพ่อแม่และคุณครูเป็นผู้มีพระคุณโดยเราต่อเราตามเราริมเราสู่เราอันไหนลูกที่มีความหมายมากที่สุด ฉะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ พ่อแม่และคุณครูเป็นผู้มีพระคุณ ต่อเราใช่ไหมคะง่ายมากเลยใช่ไหมต่อไปข้อที่2ค่ะความมานะพยายามคือประตูอะไรลูกโดยความสำเร็จตามความสำเร็จริมความสำเร็จหรือสู่ความสำเร็จคะตอบว่า สู่ความสำเร็จนั่นเองต่อไปข้อที่3ค่ะ นักเรียนต้องมีระเบียบไม่ควรทำอะไรอะไรคะลูกจุดๆอำเภอใจโดยอำเภอใจตามอำเภอใจหรือริมอำเภอใจเขาเรียกว่าอะไรลูก ตามอำเภอใจ ใช่หรือไม่ ถูกต้องนะคะนักเรียนไม่ควรนะคะทำตามอำเภอใจนะคะอำเภอใจก็คือไม่ทำตามใจของเรามากเกินไปนะคะต่อมานะคะลูกข้อ 1.4 นะคะต้นมะลิที่คุณยายปลูกไว้จุดๆรั้วออกดอกขาวเต็มต้นนักเรียนควรเติมว่าอะไรดีเหลือคำว่าโดยกับคำว่าริมแล้วลูกต้องใช้คำว่าอะไรคะ ต้นมะลิที่คุณยายปลูกไว้ริมรั้วถูกต้องค่ะริมรั้วออกดอกขาวเต็มต้นนะคะถัดมา 1.5 นะคะชาวบ้านช่วยกันนะคะสร้างสะพานนี้เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้สัญจรโดยรถยนต์นะโดยรถยนต์คือเป็นการบอกว่าสถาน ใช้ในการสัญจรด้วยอะไรนะคะคือโดยรถยนต์นะคะได้สะดวกนั่นเองนะคะเป็นยังไงคะง่ายไหมคะง่ายใช่ไหมคะลูกต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดถัดมานะลูกนะคะ แวบๆเมื่อกี้ขึ้นมาแวบๆนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะบอกว่าให้นักเรียนนะคะขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคและบอกหน้าที่ของบุพบทนั้นว่าคำนี้ค่ะเป็นคำบุพบทอะไรใช่ไหมลูกแล้วนะคะลูกแล้วนะคะคำบุพบทเหล่านี้นะคะลูกนะคะ เป็นคำบุพบทประเภทใดนะคะ 2.1 ครอบครัวของฉันจะนัดรวมญาติกันเสมอคำนี้ลูกคำไหนที่เป็นบุพบทคือคำว่าอะไรลูกที่คุณในวงกลมแบบไม่เอาขีดมาแล้วคำว่าอะไรลูกของนักเรียนอย่าลืมเอาสีวงไว้ด้วยนะคะเพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามนะคะในแบบฝึกหัดของเรานะคะลูกเอาวงไว้เลยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าครอบครัวของฉันจะนัดรวมญาติกันเสมอคำว่าของเป็นบุพบทประเภทไหนนะของฉันนะแสดงความเป็นอะไรลูกความเป็นเจ้าของนั่นเองใช่ไหมคะเห็นไหมเนี่ยบอกว่าเป็นของฉันนะคะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะลูกต่อไปข้อ 2.2 ค่ะแพทย์รักษาผู้ป่วยทุกคนด้วยความเต็มใจคำว่าด้วยความเต็มใจคือบอกอะไรลูกบอกความเกี่ยวข้อง ถูกต้องค่ะเก่งไหมถูกต้องไหมลูกต่อไปข้อ 2.3 นะคะพวกเราขอไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อนๆนะครับ วงกลมคำว่าอะไรคะกับใช่ไหมคะกับเพื่อนๆเกี่ยวข้องแบบไหนคะกับเพื่อนๆกับเพื่อนๆบอกความเกี่ยวข้องนั่นเองว่าเรากับเพื่อนนะคะต่อไป 2.4 ค่ะ คุณลุงไปบริจาคโลหิตเมื่อสายๆนี่เองวงกลมคำว่าเมื่อแล้วนักเรียนสังเกตคำว่าสายๆไหมคะเป็นการบอกอะไรคะบอกเวลาใช่ไหมลูกฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นอะไรคะบอกเวลาบุพบทบอกเวลาเห็นไหมสังเกตแล้วครูเนบอกแล้วว่าให้นักเรียนสังเกตง่ายๆถ้ามีคำว่าเช้าสายบ่ายเย็นนั่นคือเป็นการบอกเวลานะคะต่อไป 2.5 ค่ะ ผักในกระบุงกำลังจะเน่าแล้ววงกลมคำว่าใน ในไหนในกระบุงกระบุงในที่นี้เป็นอะไร เป็นอะไรลูก บอกสถานที่หรือบอกอะไรนะ ถูกต้องค่ะเป็นการบอกสถานที่ตั้งนะคะหรือตำแหน่งที่ตั้งเห็นไหมเพราะว่าผักในไหนกระบุงบอกสถานที่ว่าผักอยู่ในกระบุงนั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะต่อไปค่ะมาดูในแบบ ถัดมานะคะแบบทดสอบถัดมานะลูกอันนี้นะคะเป็นการให้นักเรียนนะคะสรุปนะคะเป็นสรุปการสรุปใจความสำคัญนะคะจากเรื่องบุพบทที่นักเรียนได้เรียนมานะคะว่า บุพบทเนี่ยคืออะไรนะคะคือคำบุพบทก็คือคำที่ปรากฏอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองนะคะเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคนั้นๆนะคะลูกนะคะมักจะปรากฏอยู่หน้าคำนามหรือหน้าคำสรรพนามนั่นเองนะคะหน้าที่ของคำบุพบทนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะก็คือจะบอกสถานที่ตั้งตำแหน่งที่ตั้งใช่ไหมคะหรือสถานที่บอกความเป็นเจ้าของบอกผู้รับผลบอกความมุ่งหมายบอกความเกี่ยวข้องบอกเวลาและก็บอกสาเหตุนั่นเองนะคะ นะถัดมาค่ะนี่จะเป็นข้อสอบนะคะ10คะแนนนะคะเป็นการทดสอบ10คะแนนนะลูกนะเขาบอกว่านี่เขาให้คำบุพบทมาทั้งหมด5คำแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบอกด้วยว่าคำบุพบทในแต่ละข้อที่นักเรียนเติมเนี่ยนะคะเป็นบุพบทประเภทไหนนะคะและอย่าลืมเอาสีมาวงกลมคำบุพบทด้วยนะคะข้อที่1ค่ะฉันชอบไปโรงเรียนจุดๆเช้านักเรียนมีคำว่าเช้ามาคือมันบอกเวลานักเรียนควรเติมว่าอะไรลูก แต่เช้าใช่ไหมลูกนะฉันชอบไปโรงเรียนแต่เช้าคำว่าแต่เช้าคำว่าเช้าเป็นบุพบทที่บอกเกี่ยวกับอะไรลูกมีคำว่าเช้าหน้าที่ของมันคือบุพบทบอกเวลาและอย่าลืมเอาสีมายังไงด้วย วงกลมด้วยนะอย่าลืมเอาสีวงกลมด้วยนะคะต่อไปค่ะลูก ข้อที่2ค่ะห้ามคุยกันเสียงดังจุดๆห้องสมุด ห้องสมุดเป็นอะไรสถานที่ฉะนั้นคำไหนลูกที่บอกเกี่ยวกับสถานที่ในแก่เพื่อหรือของ ในถูกต้องค่ะในห้องสมุดเห็นไหมคะฉะนั้นเป็นบุพบทที่บอกอะไรห้องสมุดในห้องสมุดก็คือบอกสถานที่ตำแหน่งที่ตั้งถูกต้องไหมคะเป็นบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะข้อที่3ค่ะ ให้ทุกจุดๆท่านทุกนั้นถึงตัวฉะนั้นตอบอะไรเหลือแก่เพื่อของตอบว่า ให้ทุก แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเป็นบุพบทบอกอะไรลูกคำว่าแก่กับแด่ผู้รับผลนั่นเองนะจ๊ะต่อไปข้อที่4ค่ะการรู้จักเกรงใจผู้อื่นเป็นคุณสมบัติ ของผู้มีมารยาทแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะแสดงความเจ้าของจะมี3คำใช่ไหมของแห่งและในคำว่าในจะมีอยู่2อย่างก็คือในที่บอกสถานที่ใช่ไหมถ้าตามด้วยสถานที่แสดงว่าต้องเป็นสถานที่แต่ถ้าบอกถึงความแสดงความเจ้าของในก็จะเป็นแสดงความเป็นเจ้าของในสามารถตอบได้2อย่างฉะนั้นนักเรียนต้องดูในบริบทของประโยคนะคะลูกต่อไปข้อที่5ค่ะ คนไทยควรสามัคคีปรองดองกันอะไรคะ เพื่อความสงบสุขใช่ไหมคะคำว่าเพื่อในที่นี้นะคะเพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติเป็นบุพบทบอกอะไรบอกความมุ่งหมายก็คือจุดมุ่งหมายให้คนไทยยังไงกันปรองดองสามัคคีกันนั่นเองและอย่าลืมยังไงคะวงกลมคำบุพบทด้วยนะคะนี่วงกลมเหมือนครูเลยนะคะนักเรียนสามารถวงกลมหลากสีได้เลยนะเพื่อความสวยงามนะลูกสีที่เราชอบทำได้เลยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเฉลยคำบุพบทของครูเนไม่ยากเลยใช่ไหมคะง่ายมากเลยนะคะคำบุพบทในภาษาไทยอย่าลืมนะคะทบทวนด้วยนะคะคำบุพบทในภาษาไทยไม่ยากเดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเดี๋ยวครูเนจะพาเรียนรู้คำสันธานกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากถึงนักเรียนทุกคนด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้แข็งแรงนะคะหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะลูกแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่นะคะในคาบหน้ากับเรื่องสันธานนะคะแล้วมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I put on for my city, you know I always.